อ่ะมาใหม่นะฮะเมื่อกี้แอดเผลอ ปิดคลิปไป <coughs> นี่ครับหัวรถจักรกรุ๊ปหมายเลข 3124 นะฮะ ตามที่แอดได้กล่าว เกริ่นไว้ในคลิปนะครับ part ที่แล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่าปีไหนนะฮะ มีคันเดียวที่ยังใช้การอยู่นะครับที่มีคันเดียวในประเทศไทยที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับก็คือหมายเลข 3118 นะฮะ ส่วน 3124 กับ 3118 นะครับ 3124 ตอนนี้อยู่ที่สถานี รถไฟสุไหงโกลกนะฮะ นำมาทำเป็นรถไฟห้องสมุด นะครับ รถห้องสมุดนะครับผมนะ <coughs> แต่ก่อนนะครับยังไม่มีรถไฟห้องสมุดนะฮะแต่ก่อนเป็นพื้นที่สามารถเดินข้ามไปยัง ชานชาลาได้แต่ว่าตอนนี้ มีการปรับเปลี่ยนนะครับให้มีรถไฟห้องสมุดนะฮะ เดี๋ยวให้ดูภายในตัวรถนะครับ นี่ฮะภายในตัวรถนะครับ <coughs> ระหว่างเรารอขบวน 171 นะฮะบชส 262 ครับ อ๋อ part ที่แล้วนะครับที่แอดได้เกริ่น ดีเซลราง THN นะครับนะ ไว้ใน part ที่แล้วนะครับแอดก็ขอกล่าวอีกทีนะครับว่า ไม่ใช่มีแค่ ขบวน 261 262 นะครับที่ใช้ดีเซลราง THN นะฮะ ปิดท้ายครับบชส292 เอ้ย95 ครับ <coughs> ตามที่แอดได้เกริ่นไปเมื่อ วันก่อนนะครับคลิปก่อนนะฮะ ดีเซลราง THN นะครับมี เดินรถทุกขบวนนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวน 261 262 909 910 911 912 นะครับ แล้วก็ 355 356 แล้วก็ขบวน 71 ดีเซลราง 7172 นะครับแล้วก็ ขบวน 25 26 เอ๊ะไม่ใช่ ขบวน 21 กับขบวน 22 นะฮะ แล้วก็ขบวน กรุงเทพหนองคายนะครับ ขบวน 71 นะฮะ ขอบอกนะครับ ขบวน 71 นี้ปลายทางหนองคายนะครับ ส่วนขบวน 21 กับ 22 ปลายทางอุบลราชธานีนะฮะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็ขบวน มีอีกขบวนหนึ่งอ่ะ ไม่แน่ใจ อ๋อ 308 หรือเปล่านะฮะ รถชานเมืองที่ 308 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะฮะ เพราะแอดไม่ได้เอาข้อมูล มาทีนะครับ ก็ ส่วนดีเซลรางเดวูนะครับ ก็จะมีวิ่งขบวน 7 ขบวน 8 นะฮะ แล้วก็ขบวน 43 44 ขบวน 39 ขบวน 40 41 นี้ยังไม่เปิดนะฮะ แล้วก็ขบวน ไม่แน่ใจมีขบวนอะไรอีกนะฮะ 23 24 ปะ นะฮะ ปลายทางอุบลนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าดีเซลราง THN นี้ วิ่งไปอุบลนี้ขบวนไหนนะครับ <coughs> ส่วนมากนะฮะ ก็ถ้าใครที่จะไปลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็ไปขบวน 71 ได้นะฮะ ในวันธรรมดานะครับ ส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะ จะมีการเปิดเดินรถขบวนรถพิเศษ เพื่อการโดยสารนะฮะ ขบวนที่ 983 ขอโทษ 991 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อ๋อ นะฮะ ขบวน 925 926 นะครับ กรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กรุงเทพนะฮะ ก็ถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ จะมีการเปิดเดินรถขบวน 925 926 นะครับ กรุงเทพเขื่อนป่าสักกรุงเทพนะฮะ แต่ถ้าวันหยุด ขออภัย วันธรรมดานะครับ ก็สามารถนั่งขบวน 71 ไปลงที่เขื่อนป่าสักได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอชมขบวน 171 ดีกว่านะฮะ ไปครับผม